คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันพฤหัสที่ 23 ตุลาปี 68 3 คู่แรกเป็นยูโรปาลีกและคู่ที่ 4 เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกเริ่มต้นกันที่โกอเฮดอีเกิลเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่าคิกออฟ5ทุ่ม45ไมการเปิดมาให้วิลล่าเหนือกว่า 1.25 เจ้าบ้านโกอเฮดอีเกิลอันดับ 16 ของตารางแข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 ยิง 2 เสีย 2 เก็บได้ 3 แต้ม ส่วนวิลล่าอยู่อันดับ 3 ของตารางแข่ง 2 ชนะ 2 ยิง 3 ยังไม่เสียประตูเก็บได้ 6 แต้มเต็ม ส่วนผลงานปัจจุบันโกอเฮดอีเกิลอยู่อันดับ 12 ในลีกฮอลแลนด์ส่วนวิลล่าอยู่อันดับ 11 ในพรีเมียร์ลีกผลงานเกมล่าสุดโกอเฮดอีเกิลบุกแพ้ PSV 2-1 ส่วนในรายการนี้ยูโรปาเกมล่าสุดบุกชนะพานาติไนกอส 2-1 ส่วนแอสตันวิลล่าเกมล่าสุดบุกไปชนะสเปอร์ 2-1 ส่วนในรายการนี้เกมล่าสุดบุกชนะเฟเยนูร์ 2-0 คาดการตัวหลักของเจ้าถิ่นโกอเฮดอีเกิลฝากความหวังไว้กับมาเทซูเลปีกขวาและมิลานสมิธกองหน้าตัวหลักของทีมส่วนวิลล่าปี 3 แนวรุกเป็นมอร์แกนโรเจอร์อีวานเกสแซนและโอลิวัตกินโป้งเดียวมองว่าวิลล่ากำลังอยู่ในช่วงที่ดีฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมในทุกรายการทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ยูโรปาส่วนโกอเฮดอีเกิล6เกมหลังสุดเพิ่งเก็บชัยได้แค่นัดเดียวจากทุกรายการที่เหลือแพ้กับเสมอแล้ววิลล่าเองก็เพิ่งบุกมาชนะเฟเยนูร์ดทีมในฮอลแลนด์แล้วอยู่หัวตารางด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคู่นี้วิลล่าเหนือกว่าแน่นอนโป้งเดียวคำนวณว่าวิลล่าจะบุกชนะ 2-0 นะทุกคนคู่ต่อมาเฟเนบาเช่เปิดบ้านเจอสตุ๊ตการ์ดคิกออฟ5ทุ่ม45ไม่การเปิดมาให้เฟเนเหนือกว่าที่ปอปอเจ้าบ้านเฟเนบาเช่อันดับที่ 20 ของตารางแข่ง 2 ชนะ 1 แพ้ 1 ยิง 3 เสีย 4 เก็บได้ 3 แต้มส่วนสตุ๊ตการ์ดอันดับที่ 22 แข่ง 2 ชนะ 1 เสมอ 1 ยิง 2 เสีย 3 เก็บได้ 3 แต้มเช่นเดียวกันผลงานปัจจุบันเฟเนบาเช่อันดับ 3 ในลีกสูงสุดตุรกีส่วนสตุ๊ตการ์ดก็อันดับ 3 ในบุนเดสลีกาเยอรมันผลงานเกมล่าสุดเฟเนบาเช่เปิดบ้านชนะคารากุมรัก 2-1 ส่วนในรายการยูโรปาเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนิส 2-1 ส่วนสตุ๊ตการ์ดเกมล่าสุดบุกชนะวอล์ฟบวก 3-0 ส่วนยูโรปาเกมล่าสุดบุกแพ้บาเซล 2-0 คาดการตัวหลักเฟเนบาเช่วันนี้คาเรม อัตตูโกครูและแอนเดอร์สัน ทาติสกาส่วนสตุ๊ตการ์ดบีเอลคานุส เดนิส อุนดาฟเป็นตัวของหวังในเกมรุกโป้งเดียวมองว่าทั้งสองทีมต่างก็ไม่ได้มีฟอร์มที่แย่และโดยเฉพาะเฟเนบาเช่เล่นในบ้านแข็งแกร่งสุดๆทุกรายการ 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะไป 4 เสมอ 1 ส่วนสตุ๊ตการ์ดเกมเยือนในยูโรปาล่าสุดบุกไปพลาดท่าแพ้บาเซล 2-0 แต่ถ้าเป็นผลงานในลีกเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแล้วมองว่าคู่นี้เกมรุกดีทั้งคู่มองว่าน่าจะมีประตูให้ดูกันเยอะและโป้งเดียวยังมองว่าคู่นี้อาจแบ่งแต้มให้เสมอกัน 2-2 นะทุกคนคู่ต่อมา น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ เปิดบ้านเจอปอร์โต้คิกออฟตี 2ไปการเปิดมาให้ฟอเรสต์เหนือกว่าที่ปอปอเจ้าบ้านฟอเรสต์อันดับที่ 25 ในตารางแข่ง 2 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 4 เสีย 5 เก็บได้ 1 แต้มส่วนปอร์โต้อันดับ 7 แข่ง 2 นัดชนะ 2 เกมยิง 3 เสีย 1 เก็บได้ 6 แต้มผลงานของฟอเรสต์ตอนนี้อันดับ 18 ของพรีเมียร์ลีกส่วนปอร์โต้นำจ่าฝูงลีกโปรตุเกสเกมล่าสุดของฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้เชลซี 3-0 ส่วนในยูโรปานัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้มิดทิแลนด์ 2-3 ส่วนปอร์โต้เกมล่าสุดบุกไปชนะเซโลลิเซนเซ 4-0 ในบอลถ้วย ส่วนยูโรป้านัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเซอร์เวดนาชเวดา 2-1 ตัวหลักฟอเรสต์วันนี้มอร์แกนกิบไวท์คารัมฮัสซันโอดอย และอีกอร์เชซุส ส่วนปอร์โตมีซามูอาเกโฮวา วิลเลียมโกเมส โป้งเดียวมองว่าผลงานของฟอเรสต์อาจจะยังไม่น่าไว้ใจ เพราะ 10 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลย แต่การที่วันนี้เปลี่ยนกุนซือคนใหม่เป็นชอนไดก็อาจจะทำให้ทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ยังมองว่าปอร์โตดูเหนือกว่าในบอลถ้วยยุโรปและน่าจะมีความมั่นใจกว่า โป้งเดียวคำนวณว่าปอร์โตจะบุกชนะ 2-1 นะทุกคน คู่สุดท้ายคอนเฟอเรนซ์ลีกคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับอัคโตเบคิกออฟตี 2หมายการเปิดมาให้พาเลซเหนือกว่า 2 ลูก เจ้าบ้านพาเลซอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคอนเฟอเรนซ์ลีกแข่ง 1 นัดชนะ 1 ยิงได้ 2 ยังไม่เสียประตูเก็บได้ 3 แต้ม ส่วนอัคโตเบอันดับ 2 แข่ง 1 นัดชนะ 1 ยิงได้ 4 ยังไม่เสียประตูเก็บได้ 3 แต้ม ปัจจุบันพาเลซอันดับ 8 ในพรีเมียร์ลีกส่วนอัคโตเบอันดับ 5 ในลีกไซปรัสเกมล่าสุดของพาเลซเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธ 3-3 ส่วนในคอนเฟอเรนซ์ลีกเกมล่าสุดบุกชนะดินาโมเคียฟ 2-0 ส่วนอัคโตเบเกมล่าสุดบุกไปชนะพาราลิมนี่ 2-0 ในเกมลีก ส่วนในคอนเฟอเรนซ์ลีกเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอาแซกอักมา 4-0 ตัวหลักของเจ้าบ้านพาเลซอิสมาอิลาซา เยเรมีปินโน และชองฟิลิปมาเตตาส่วนอัคโตเบฝากความหวังไว้กับกองหน้าอย่างริยาดบายิชโป้งเดียวมองว่าคริสตัลพาเลซเหนือกว่าทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านคุ้มกำลัง และฟอร์ม ส่วนอัคโตเบอาจจะเป็นทีมที่มีชื่อชั้นเป็นรอง แต่ว่าฟอร์มส่วนตัวก็ถือว่าใช้ได้ แต่วันนี้บุกมาเจอทีมจากพรีเมียร์ลีกและกำลังเล่นได้ดี น่าจะกลับบ้านมือเปล่าโป้งเดียวคำนวณว่าพาเลซจะชนะ 3-0 นะทุกคน และท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ MJM789 มีแอดนำหน้า